ท่านบอกว่าบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานนี่จ้าอยู่งั้นแหละ แต่คนตาบอดมันก็อย่างว่า ว่าเท่าไหร่มันก็ไม่ฟัง มันไม่สนใจไม่เชื่อ นี่แหละมันโดนเอาโดนเอา ลงนรกอเวจีนี่มีแต่พวกว่านรกไม่มีนั่นแหละ พวกลงมากๆ พวกที่ยอมเชื่อพระเจ้าว่านรกมีบาปมีบุญมีมันกลัวนะ พวกนี้แม้จะทำลงก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ระมัดระวัง แต่พวกที่มันลบหมดว่าบาปบุญนรกไม่มี นี่ละพวกที่ทำเต็มเหนียวลงเต็มที่เลย พวกนี้ ลงที่ว่าจ้านั่นมันไม่เห็นมันลบไว้ ความลบไว้กับความไม่เห็นมันมีอำนาจลบความจริงนั้นได้ยังไง นรกอเวจีมีมากี่กัปกี่กัลป์ ไม่ใช่มีมาเมื่อวานเมื่อซืนนี่นะ พระพุทธเจ้าองค์ไหนตรัสรู้ขึ้นมามันก็มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว จะลบล้างมันให้ไปไหนวะ นั่น บาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานมีมาตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังไม่ได้ตรัสรู้นั่น มาก็มาเห็นสิ่งเหล่านี้ นี่ก็ยอมรับตามที่มีที่มี มาสอนโลก ส่วนดีก็บอกว่าดี ส่วนชั่วก็บอกว่าชั่ว เหตุที่ไม่ดีเนี่ยมันจะไปตกนรก เพราะสาเหตุใดให้ละสาเหตุนั้นๆ ความดีนี่จะไปทางดีได้เพราะอะไร เพราะสาเหตุนั้นคือทำดีทำดีเนี่ย ท่านก็สอนไว้เนี่ยทางเดิน เพื่อทางดีทางชั่ว มีทางเพื่อนรกหรือไปทางดี ก็คือการทำดีทำชั่วนะ นอกนั้นไม่มี ใครจะเอาอะไรมาปิดไม่อยู่ ถ้าเจ้าของยังทำดีทำชั่วอยู่ เจ้าของก็เปิดทางให้เจ้าของเอง <coughs> ทำชั่วก็เปิดทางให้ตัวเอง จะบอกว่านรกบาปไม่มี นรกไม่มี ก็เจ้าของทำอยู่นี่ บาปทำอยู่นี่นะ เห็นอยู่นี่ ชัดๆอยู่นี่ บุญก็เห็นอยู่นี่ ชัดๆอยู่นี่ นั่น แล้วมันจะไปไหน